ขอนำเรียนสรุปภาพรวมการขอรับจัดสรรงบประมาณตามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 ภาพรวมของกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
นายภูสิทธิ์ เล็กอุดากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมประชุมชี้แจงงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ ต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 สภาผู้แทนราษฎร ผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ ชั้น 3 ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ